ว่า จะได้แบบพอสมมติทำประตูเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย ก็จะมีคนมารุมกอดหนูอ่ะหนูก็จะแบบเป็นที่รักของทุกๆคนอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้ค่ะดูสวยอ่ะพี่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อยากเป็นคนทำประตูค่ะเพราะว่าถูกทำประตูมาบ่อยแล้วนานแล้ว อยากจะลองทำประตูบ้างแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงอะจะทำยังไงดี
ผมอยากเป็นผู้รักษาประตูครับ
เพราะว่า
<laughs> เฟลแล้ว ก็ รักษาประตูก็ดีกว่าไม่อยากโดนทำประตูครับ
โอเคขอบคุณครับ
ถ้าเอาเป็นเพศผมเนี่ยนะ เชื่อว่าน่าจะต้องเป็นคนทำประตูครับผม
โอเคครับ
ส่วนเหตุผลนี่ น่าจะไม่ต้องอธิบายนะครับเพราะว่าแบบ เราเป็นชายอะเราเป็นชายอะเรา ให้เขามาทำได้ไงมันไม่ได้หรอก โอเคขอบคุณมากครับ
ถ้าสมมติพี่ให้เรา เป็นนักบอลอยากเป็นกองหน้าทำประตูหรือว่าอยากเป็นผู้รักษาประตูมากกว่า
เป็นกองหน้าครับผม
เพราะว่า
ทำคะแนนครับ
โอเค
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเลย <laughs> เงี้ยจะได้สาวๆมากอดเราเยอะๆครับผม
ถ้าสมมติพี่ให้เราเป็นนักบอลนะครับอยากเป็นกองหน้าทำประตูหรือว่าอยากเป็นผู้รักษาประตู
ผมอยากเป็นกองหน้าทำประตูครับ
เพราะว่า
ผมอยากเป็นความหวังให้กับทีมครับ
โอ้โหหล่อจริงๆขอบคุณมาก ถ้าสมมติพี่ให้เราเป็นนักบอลนะครับอยากเป็นกองหน้าทำประตูหรือว่าอยากเป็นผู้รักษาประตูมากกว่า
อยากเป็นผู้รักษาประตูมากกว่าครับ
เพราะว่า
ได้ช่วยเหลือทีมแล้วก็ทำให้การป้องกัน การทำแต้มของอีกทีมหนึ่งจะ ทำให้เรามีกำลังใจที่จะเล่นต่อไปครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
กองหน้า
เราอะครับ
เป็นผู้รักษาประตูค่ะ
กองหน้าทำไมถึงอยากเป็นกองหน้า
ไม่ชอบเป็นฝ่ายถูกกระทำอะค่ะ
โอเค เราผู้หญิงนะครับ
ก็คิดว่าการรักษาประตูอะมันยากกว่าค่ะการทำประตู
โอ้โห โอเคครับ
สนับสนุนโดยหนุกๆไว้วัยรุ่น 4 สเต็ปสิวสต็อป Dr.Somchai แอคเน่